การนะครับวันนี้อย่าลืมนะครับมวยมันวันศุกร์มีให้ลุ้นมวยพักยกก็เปิดให้บริการกันเหมือนเดิมนะครับใครที่ชื่นชอบเชียร์มวยนะเชียร์มวยพักยกในรายกลุ่มราคาจากสนามจริงนะราคาจากสนามจริงราคาวิต่อวิอยู่ที่ไหนก็จิ้มได้ออกตัวบางทุนได้สบาย S I P K สองสี่นะผมแปะ ไอ ดี ไว้ด้านล่างนะ S I P K สองสี่หรือสีเสื้อใหม่เหรอ
ครับ
ชื่ออะไรนะ
รุ่งเรืองครับ
รุ่งเรืองใครตั้งให้เนี่ย
บังหนุ่ยครับ
ปังหนุ่ยตั้งให้เหรออ๋อเป็นสิริมงคลนะนะ
ครับ
วันนี้รุ่งเรืองนี่เจอใคร
นาคราชครับ
เคยชกไหม
เคยครับ
กี่ครั้ง
หนึ่งครั้งครับ
ที่ไหนที่ราชดำเนินป่ะ
ใช่ครับ
วันนั้นเราชนะเข้ามาใช่ไหม
ใช่ครับชนะ
โอ้วันนั้นร้อยเท่าไหร่อะ
ร้อยยี่สิบห้าครับ
วันนี้ก็ร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันคิดว่าวันนี้เกินเท่าไหร่คิดว่าก่อนจะชั่งน้ำหนักเนี่ยคิดว่าพอดีไหม
ครับประมาณพอดีครับ
เราซ้อมที่ไหนที่ใต้เหรอ
ตายครับ
กี่วันนะ
สามอาทิตย์เต็มครับ
สามอาทิตย์เต็มนะเราเป็นมวยก็คือมวยเข่า
ครับ
นาคราชนะ
ก็มวยเข่าเหมือนกันครับ
เข่าชนเข่าเขาสูงกว่านะ
ครับสูงกว่านิดนึงครับ
อืมเราซ้อมเบ็ดเสร็จกี่วันได้
ก็เกือบเดือนครับเก็บตัวครับ
เกือบเดือนได้ไหมคู่ปั้มคู่ซ้อมเนี่ยเหลือกี่คนตอนนี้
เหลือสามสี่คนครับ
สามคนก็ได้อยู่นะเอาเราสูงเท่าไหร่ครับ
ครับ ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
หกสิบสองครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
ล่าสุดสองไฟต์เป็นไงผลงาน
ชนะนาคราชแล้วก็ไปแพ้เสนสุนครับ
ไปแพ้ร้อยเท่าไหร่สองสองไฟต์
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้านี่คือพิกัดที่ชอบเลยนะร้อยยี่สิบห้าเนี่ยนะอ่ะลูกหลานจังหวัด
ระนองครับ
ระนองอ่ะฟ้าคนระนองนะครับ
ก็ฝากช่วยเชียร์ด้วยครับคืนนี้ครับ เอาชนะลงไม้ได้ครับ
โอเคคิดว่าฉลองสีเสื้อใหม่ไหม
ฉลองครับ
เดี๋ยวต้องไปถามนาคราชก่อนนะโอเคขอบคุณมากน้องชายครับ เอานาคราชที่นี่รอรอหมอรอหมอไอ้รอจ้าง วันนี้เราเจอกับโดนคิงอีกรอบก่อนนะ
รอบสองครับ
รอบสองอะรอบที่แล้วเราคิดว่าเราเราน่าจะชนะไหม
ก็น่าจะชนะครับ
แต่ว่าบรรยากาศเป็นยังไง
บรรยากาศไม่ให้ครับ
บรรยากาศมันไม่ได้นะ รู้ว่ารอบนี้พิกัดพิกัดเท่าเดิมไหม
เท่าเดิมครับ
เท่าเดิมนะไงซ้อมยังไงเพชรนาคาเหรอกี่วันรอบนี้
ใช่ครับ ยี่สิบกว่าวันครับ
กูปังกูซ้อมเพียบเลยดิ
ใช่ครับ
เราสูงเท่าไหร่เอา
ร้อยหกสิบกว่าครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบเอ็ดครับ ยี่สิบเจ็ดครับ
เรามวยเพศ
ไฟเตอร์ครับ
ไฟเตอร์มวยเข่าเลยได้หมดนะโดนคิงวันนี้เราจะเอาอะไรไปสู้ครับโดนคิงคิดว่ามัน จำชัยอ่ะเอ้ยแก้แค้นอ่ะ
ก็เอาศอกไปสู้ครับ
ศอกนะลูกหลานจังหวัด
นครศรีครับ
นครศรีกับฟ้าคนนครศรีเลย
ก็วันนี้ครับผม เด็ก นครศรีเด็กใต้จะเต็มครับ
โอเค
ชนะครับ
ขอบคุณครับเอานั่นไปได้ตาช่างเลยช่าง